กันต่อในข้อที่ เจ็ด ค่ะ ข้อของล็อกเนอะสมบัติของล็อกที่เราเคยสอนกันไปในห้องเรียนออกทุกสิ่งออกทุกอย่างนะคะ ไปแอบทบทวนอ่านมาให้ดีนะ อย่าเพิ่งลืมนะคะ ทีนี้ณตอนนี้เราจะมาทวนล็อกให้หนูเพียงแค่ สอง ข้อคือ เจ็ด กับ เก้า เท่านั้น มันจะเป็นล็อกเวอร์ชั่นที่แบบเออมี square root เป็นส่วนที่หนูกลัวนะคะ อันดับแรกเลย แก แกจำได้ไหมที่เราสอนแกในห้องเรียน log x แล้วก็ไม่มีเขียนเลขฐานแบบนี้ การที่เราไม่เขียนเลขฐานแบบนี้ ไม่ใช่ว่าไม่มีฐานนะคะ มันคือมีฐานค่ะ ฐานของมันคือฐาน สิบ ค่ะ จริงๆแล้วมันคือคำว่า log x ฐาน สิบ นะคะ แต่เขาแค่ไม่ได้เขียนเลขห้อยเท่านั้นเอง มันสามารถละได้นะ ต่อจากนี้ไปถ้าจะให้คำว่า log x เฉยๆ หรือ log ห้า log เก้า log สิบ เฉยๆ มันคือ log ที่มีฐาน ซึ่งฐานของมันคือฐาน สิบ นะคะ อีกชื่อหนึ่งเขาเรียกว่า log ฐานสามัญนะ หมอหมอยไว้ก่อนเนาะ มา ทีนี้มาดูค่ะ ณ ตอนนี้ค่ะ ระหว่างล็อกของเราบรรทัดบนเนาะ มันกำลังบวกกันอยู่ เราเคยกล่าวเอาไว้แล้วว่าแก สมบัติของล็อกข้อแรกเลยแก ถ้าล็อกคูณ ถ้าเลขหลังล็อกคูณกัน แบ่งออกได้เป็นสองล็อกที่กำลังหารกัน เหมือนกันแก ถ้าระหว่างล็อกมันกำลังบวกกันอยู่นี้ สามารถยุบรวมให้กลายเป็นเลขหลังล็อกที่กำลังคูณกันได้จ้ะ จะกลายเป็น square root สองคูณ square root สามคูณ square root ห้า ข้างล่างมีตัวส่วนส่วนเหมือนเดิมค่ะ ล็อกเหมือนเดิมค่ะ มีล็อกห้าบวกล็อกหกยุบรวมได้ค่ะ จะกลายเป็นห้ากับหกคูณกันทันทีค่ะ อ่า เลขตัวข้างล่างไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่ปัญหา <laughs> ข้างบนมันคือปัญหา มาค่ะ มีล็อกใส่ล็อกค่ะเนื่องจากติดรากอันดับเดียวกันเนาะ รากที่สอง ขออนุญาตคูณเลยค่ะลูก สองคูณสามกลายเป็นหก หกคูณห้ากลายเป็นสามสิบ กลายเป็นล็อกสามสิบจ้ะ ส่วนค่ะ ตัวสีม่วงค่ะ ห้าคูณหกก็จะกลายเป็นสามสิบ เหมือนกันค่ะ ทีนี้มันมีสมบัติล็อกข้อสุดท้ายค่ะ ที่เรากล่าวเอาว่าล็อก m ฐาน n อ่า อันนี้คือสมบัติข้อสุดท้ายที่เคยให้จดไปนะคะ สามารถแปลงร่างให้กลายเป็นเศษส่วนได้ เป็นล็อก m หารล็อก n แต่ฐานที่เราจะกำหนดขึ้นมาใหม่นี้จะเป็นฐานอะไรก็ได้ ณ ตอนนี้ขออนุญาตเขียนเป็นฐานสิบละกัน ขี้เกียจเติมตัวแปร a ให้มันแบบดูเยอะ เราจะเอามาใช้สมบัติข้อนี้กันนะคะ อ่ะ มา เราก็จะมาเลียนแบบกันเลยค่ะ จึง อ่ะ จึง อ่ะ เอาเท่ากับมา อ่าย้ายฝั่ง อ่า เราจะมาเลียนแบบกันแบบนี้จ้ะ มาเศษส่วนของ log ค่ะ จะกลายเป็น log เสยๆอ่า log เสยๆอ่า มีเลขข้างบน ไม่เป็นไรค่ะ Copy วางเอามาใส่เลย เปรียบเสมือนเป็นตัวแปร m แบบนี้เลยค่ะ เนี่ย เลียนแบบเลยนะ ฟ้าบ ไปต่อค่ะ ส่วน log ข้างล่างค่ะ ส่วน log ข้างล่างค่ะ ตัวแปร n ตัวนี้กลายเป็นเลขฐาน งั้น สามสิบ เลขนี้ก็จะกลายเป็นเลขฐานทันทีค่ะ ฐาน สามสิบ คุณพระ สวยเหลือเกิน บนกับล่างเหมือนจะมีความเกี่ยวข้องอะไรกันบางอย่าง แกแกแก เอกลักษณ์ของ log แก มันจะสามารถหาค่าได้ก็ต่อเมื่ออยู่ในรูปของเลขยกกำลัง ตอนนี้มันคือ square root สามสิบ ค่ะ คำว่า square root สามสิบ มันก็คือการติดรากเนอะ ตอนนี้คือรากที่สองค่ะ งั้นเราสามารถแปลงร่างให้กลายเป็นเลขยกกำลังได้ค่ะ มันคือยกกำลังด้วยเศษหนึ่งส่วนสอง จากนิยามของก้อนนี้ค่ะ รากที่ n ของ a แปลงร่างให้กลายเป็นหนึ่งส่วน a ยกกำลัง n แต่ณข้อนี้ n ของเรามันคือเลขสอง มันจึงกลายเป็น a ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสอง ฐานของเรามันคือฐาน สามสิบ มันก็จึงกลายเป็น สามสิบ ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสอง เป็นที่มาของก้อนก้อนนี้จ้ะ ไปต่อนะ เจอชี้กำลังเมื่อไหร่อย่าปล่อยเป็นลอยนวลค่ะ ตบมาไว้ข้างหน้าทันทีค่ะ จึงกลายเป็นเศษหนึ่งส่วนสอง ล็อกสามสิบ ฐาน สามสิบ แก สมบัติข้อที่เท่าไหร่ไม่รู้ลืมไปแล้ว ล็อกสามสิบ ฐาน สามสิบ มันก็คือเลขหนึ่งค่ะ คำตอบข้อนี้ก็จะกลายเป็นเศษหนึ่งส่วนสอง เป็นอันจบค่าของล็อกข้อที่เจ็ด